วันที่ สอง ตุลาคมที่ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบุรีรัมย์ นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยนางสาวนิกรสมมุ่งรักษาราชการแทนเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางในการติดตามสถานการณ์อุทกภัยและการให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ผ่านระบบประชุมทางไกลจากห้องประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติโดยมีนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการประชุมพร้อมทั้งกำชับให้ทุกจังหวัดเร่งกำหนดแนวทางและดำเนินการแก้ไขปัญหาการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยพร้อมทั้งให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เร่งประสานจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ดูแลให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มกำลังทั้งนี้หากประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือทางไลน์ปภรับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ และสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันที่ สามถึงสี่ ตุลาคม นายณรงค์ศักดิ์อินยาพงศ์หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรพร้อมด้วยนางสาวพนรีประลมรำนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการและผู้แทนจากบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดลงพื้นที่เพื่อคัดเลือกวิสาหกิจชุมชนเพื่อเข้าร่วมโครงการโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ณวิสาหกิจชุมชนบ้านน้อยพัฒนาถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวเม่าอำเภอนางรองและวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปกล้วยกรอบบ้านยาวน้อยอำเภอแคนดงโดยมีเกษตรอำเภอเจ้าหน้าที่ประธานและสมาชิกวิสาหกิจชุมชนให้การต้อนรับพร้อมรายงานการดำเนินกิจกรรมที่กลุ่มดำเนินงานประเภทธุรกิจรายได้เฉลี่ยต่อปีปัญหาของผู้ประกอบการทั้งนี้เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการพิจารณาเข้าร่วมโครงการดังกล่าวเพื่อเป็นการยกระดับทักษะความรู้ของวิสาหกิจชุมชนเสริมสร้างความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดบุรีรัมย์เนื่องด้วยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดได้มีการดำเนินโครงการโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยนำองค์ความรู้ในการดำเนินงานของโตโยต้าเช่นระบบการผลิตแบบโตโยต้าถ่ายทอดสู่ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนขนาดกลางและขนาดย่อมในประเทศไทยเพื่อพัฒนาศักยภาพในการดำเนินงานและเพิ่มผลประกอบการให้กับผู้ประกอบการซึ่งโตโยต้าเชื่อว่าโครงการนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งแก่เศรษฐกิจฐานรากของประเทศ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทมีเป้าหมายในการขยายโครงการโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์เพิ่มอีก สิบ ราย โดยมีจังหวัดบุรีรัมย์เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักในการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ทั้งนี้บริษัทหวังว่าโครงการนี้จะสามารถยกระดับทักษะความรู้ของวิสาหกิจชุมชนและเป็นฟันเฟืองในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดบุรีรัมย์และระดับประเทศต่อไป วันที่ หก ตุลาคม นางสาวนิกรสมมุ่ง รักษาราชการแทนเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยนายเฉลิมพลกุประดิษฐ์ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต มอบวัสดุการเกษตรให้กับกลุ่มแปลงใหญ่ ภายใต้โครงการส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตร เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตรทำให้สินค้ามีราคาสูงและเพิ่มขึ้น ลดปัญหาผลผลิตล้นตลาดช่วยส่งเสริมให้เกิดอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ต่อยอดให้เกิดธุรกิจช่วยยกระดับคุณภาพสินค้าเกษตร ส่งผลให้สินค้าเกษตรมีคุณภาพมาตรฐานเป็นที่ยอมรับของตลาด เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของสินค้าเกษตร ทำให้สินค้าเกษตรของไทยสามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกต่อไป วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม นางสาวกมลนิตพิมพ์นนท์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ พร้อมด้วยนางสาวพิมลักษณ์เพชรศรี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอนาโพ ลงพื้นที่เก็บข้อมูลประเมินความสุกแก่ของถั่วลิสงอายุ เก้าสิบหก วัน ในแปลงสาธิตเทคโนโลยีการผลิตถั่วลิสงพันธุ์เกษตรศาสตร์ สวกหนึ่ง ณ ตำบลศรีสว่างอำเภอนาโพ วันที่ สิบสาม ตุลาคม นายนฤชาโคสาศิวิไล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ นำส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ พร้อมด้วยนางสาวนิกรสมมุ่ง รักษาราชการแทนเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ ข้าราชการพนักงานราชการสำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ และประชาชนจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพระสงฆ์ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า รูป จากนั้นเวลา สิบนาฬิกา ร่วมพิธีวางพวงมาลัยดอกไม้ถวายสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเยี่ยมชมนิทรรศการเทิดพระเกียรติ ซึ่งมีส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมจัดนิทรรศการจำนวน เก้า สถานี อีกทั้งมีกิจกรรมบริจาคทานถวายเป็นพระราชกุศล เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุด และโรงทานอาหารของดีบุรีรัมย์กว่า หนึ่งร้อย ร้านณลานด้านหน้าสนามช้างอารีนา จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานประกอบพิธีวางพวงมาลา กล่าวคำน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนวมินทรมหาราช ที่บริเวณด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่ง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ วันที่ สิบแปด ตุลาคม นางชลนภัส บริบูรณ์เกษตรอำเภอโนนดินแดง พร้อมด้วยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประจำตำบล ลงพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมพิธีเปิดโครงการตลาดสีเขียว โดยมีนายเอกวัฒน์พวงประโคน นายอำเภอโนนดินแดง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการตลาดสีเขียว ผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอโนนดินแดง กำนันและผู้ใหญ่บ้านร่วมกิจกรรม และเยี่ยมเยียนกิจกรรมเปิดศูนย์กระจายสินค้า ตำบลลำนางรอง กิจกรรมรวมพลคนซาเล้งกิจกรรมประกวดแกงอ่อม และกิจกรรมตลาดสีเขียวซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มีตลาดศูนย์กลางสำหรับรองรับผู้ซื้อผู้ขาย เป็นตลาดที่ได้มาตรฐานส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลลำนางรอง กระตุ้นระบบเศรษฐกิจของชุมชนโดยใช้การบริโภคภายในพื้นที่และชุมชนใกล้เคียงเป็นตัวขับเคลื่อน สร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนควบคู่กับการสืบสานเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชุมชน วันที่ สิบเก้า ตุลาคม นายนฤชาโคสาศิวิไล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว พร้อมด้วยหน่วยงานราชการส่วนต่างๆ เข้าร่วมจัดนิทรรศการเพื่อให้บริการประชาชนที่มาร่วมงาน ทั้งนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ และสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ ร่วมจัดกิจกรรมบริการประชาชนในเรื่องคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ รับปรึกษาปัญหาพืชให้คำแนะนำการกำจัดศัตรูพืช สนับสนุนต้นไม้กล้าไม้และชีวพันธุ์พื้นฐานที่จำเป็นสำหรับประชาชนที่มาร่วมงาน กิจกรรมจัดขึ้นณโรงเรียนเทพประดิษฐ์ หมู่เจ็ดบ้านม่วงตำบลหนองเยือง อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ วันที่ สิบเก้า ตุลาคม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายชัยยาพรหมมา และคณะเดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ และติดตามงานตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งมีการประชุมและมอบนโยบายด้านการเกษตรและสหกรณ์ ณ ห้องประชุมพนมรุ้งชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายสืบพงษ์นิ่มพูลสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ นายเอกอุ่นจิตวันธนะเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ นายณรงค์ศักดิ์อินยาพงษ์หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร พร้อมด้วยส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมให้การต้อนรับและรับฟังแนวทางการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตร วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม นายนฤชาโคสาศิวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ นำส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจสถาบันการศึกษา ภาคเอกชนและนายณรงค์ศักดิ์อินยาพงศ์ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร หัวหน้าฝ่ายและคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมวางพวงมาลาถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่มีต่อพสกนิกรและประเทศไทยอย่างหาที่สุดมิได้ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม นางสุภาพรแก้วผักแว่น นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอปะคำ มอบหมายให้นางสาวพัชรีพรทองพร้าว และนายยุทธนาสนทนานักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ร่วมลงพื้นที่ติดตามตรวจสอบแปลงข้าวกลุ่มเกษตรกร ผู้สมัครเข้าร่วมโครงการข้าวหอมมะลิดินภูเขาไฟ จี ไอ อำเภอปะคำครั้งที่สอง โดยมีเจ้าหน้าที่จากบริษัทไทย จี เอ พี ศูนย์ เก้า จำกัด ให้บริการตรวจในครั้งนี้ด้วย ณ ศาลาประชาคมบ้านโคกลอยสอง และพื้นที่การเกษตรตำบลไทยเจริญอำเภอปะคำ ผ่านไปแล้วสำหรับสุดยอดมอเตอร์สปอร์ตสองล้อโลก โมโต จี พี ดวลความเร็วสนาม สิบเจ็ด รายการ โอ อาร์ Thailand Grand Prix สุดเดือดบนแผ่นดินไทยยอดผู้ชมทะลุ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า แสน จากความสำเร็จในการต้อนรับนักท่องเที่ยวครั้งนี้ขอขอบคุณ หัวหน้ากลุ่มหัวหน้าฝ่ายเกษตรอำเภอทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอและเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจร่วมจัดนิทรรศการวิถีหม่อนไหมแบบครบวงจร ภายใต้แนวคิด Silk of บุรีรัมย์ และให้บริการนักท่องเที่ยวในการขึ้นลงชัตเติลแตนทำให้นักแข่งและนักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสและเผยแพร่ไปทั่วโลก ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ที่มาร่วมชมงานเป็นอย่างมากในครั้งนี้